อะไรเนี่ย ตามมาตามมา อ๋อ อันนี้คือหมอ อ่า เอาว่ะ เราเป็นหมอว่ะ อ๋อ อันนี้มันมีให้เลือกนี่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ มีหลายหน่วย หลายหน่วย อ่ะไป เออ เราต้องเป็นหมอ แพทย์สนาม อืม เอาละ คราวนี้เราเป็นแพทย์สนามละ เอ้ย แต่เมื่อกี้ก็เป็นแพทย์นะ มันรักษาใครไม่ได้เลยวะ นี่อะไรเนี่ย มีให้บวชอะไรไม่รู้ เราไม่บวช เราไม่บวช เราเป็นแพทย์สนามครับ ผมเป็นหมอครับ ไปครับ เอาหมอถือพลั่วจะได้วิ่งไวๆ เราต้องไปกับหน่วยแนวหน้า เอาว่ะ เฮ้ย เขาบอก over here บอกทางนี้ทางนี้ อ๋อ ไปไป ไหนวะเนี่ย ทางไหนกันแน่ ไปครับ ผมเป็นหมอครับ เดี๋ยวผมคุ้มกันให้ ว่ะ เอาว่ะ หมอถือพลั่วว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีป้อมปืนด้วยเหรอ เฮ้ย เอาว่า เอา เอาตกตก เอาขึ้นไงวะเนี่ย ทีเนี้ย อ๋อ ต้องขึ้นฝั่งนี้ว่ะ มีธนูด้วยเหรอ โอ้ย เป็นหมอยิงธนูสภาพ หมออะไรก็ใช้ธนูเว้ย โอ้ เฮ้ย เอาว่ะ ธนูเราเอาเรื่องอยู่ว่ะ เดินช้าว่ะ ต้องพั่ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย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  เอาว่ะ เฮ้ย ตรงนี้มันมีปืนกลว่ะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ โห แต่มันยิงมาอย่างยับเลย ปืนกลเรายิงอะไรไม่โดนเลยเว้ย ไปครับ โห มาบานเลย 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 อืมอืม อืมอืม เอายิงไม่โดน เออ อุ้ย แปดสิบ แปดสิบ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย ปืนกลเราก็ใช้ได้อยู่นะ เอาเรื่อง อยู่กับปืนกลนี่ว่ะ เขาบอกว่าแมปเล่นยากแห่งปี โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ อยู่ดีก็โดนมาจากไหนไม่รู้ เอ้ย นู่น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  ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังมี นี่แน่ เอาไม่โดน เออ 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 โอ้ย แอบก่อน แอบก่อน เออ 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 เอ้ย โดนว่ะ เอ้ย มันแปดสิบว่ะ มันไม่ ไม่ล่วงวะ เฮ้ย โดนบุก โดนบุก เอาเฮ้ย ไอ้แคท การ์ตูน การ์ตูนล่วงไปแล้ว การ์ตูนกับ แพทย์สนามมาแล้วแพทย์สนามมา อะไรนะธนูฮิวเอาไว้ยิงเพื่อน เอา ไอเราก็ยิงมันอยู่ตั้งนาน โอ้เอาเพื่อนล่วงไปแล้วโอ้โหแล้วเรายิงยิงมันไม่ได้เหรอธนูอ่ะ เออยิง ยิงยิงมันได้ไหม ยิงยิงมัน เออเฮ้ยยิงมันได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยระเบิดมาโอ้ยเกือบโดน อืออืออืออันนี้เพื่อนเราหรือว่าเราวะเนี่ยเออเฮ้ยยิงได้อยู่ยิงได้อยู่เออได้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  แพทย์มาแพทย์สนามมาแล้วแพทย์สนามมาแล้วเอ้ยคุ้มกันก่อนโอ้ยโดนโดดถีบ อืออือ อืออืออือ เฮ้ยมันปลอดภัยยังปลอดภัยแล้วมาแพทย์สนาม เอาว่ะ แพทย์สนามมาแล้วครับแพทย์สนามครับรักษาไงวะน่ะ เออแพทย์สนามมาเอาโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยหนีก่อนเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว ลิง ลิงหนีเร็ว ลิงโอ้ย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 หนีเร็วมันมาแล้ว เอาว่าธนู ธนู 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 แพทย์สนามสู้ชีวิตแพทย์สนามสู้ชีวิตว่ะ แพทย์สนามสู้ชีวิต เฮ้ยอะไรอะดิดดิดดิดจะม่องเออนี่เราฮิวช่วยเออเพื่อนเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย ทำได้ดีว่ะแพทย์สนามเราว่ะเวฟหนึ่งผ่านแล้วว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โยโย่ผมมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีคุณธนาโชติครับ ตอนนี้โดน <coughs> วันนี้เป็นวันฟรีสไตล์ชิงฉับนะตอนนี้โดนลากมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นแพทย์สนาม เฮ้ยแต่แมปรอบนี้เราทำได้ดีอยู่นะ ถือว่าเราทำได้ดี ธนูเราก็ยิงของยิงมันก็ได้ยิงเราก็ได้ว่ะถือว่าเอาเรื่องเดี๋ยวผมเฝ้าป้อมไอ้นี่ว่ะ ป้อมปืนกล เออ มัน ไอ้นี่ได้ไหม เอาไว้ทำอะไรวะนะ อะไรอะ pack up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  คืออะไร ให้ผมไปช่วยไหมได้ครับมามาได้เลย เอ้ยเอาคาโก้ล่วงไปอีกแล้วคาโก้ <coughs> แพทย์สนามมาแล้วอดทนไว้ <coughs> หน่วยเหนือหน่วยเหนือเคลียร์สถานที่ด่วนตอนนี้แพทย์สนามกำลังจะเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโหแพทย์สนามโดนยิง หน่วยเหนือหน่วยเหนือด่วนเลยคุ้มกันคุ้มกันแพทย์สนามด้วยแพทย์สนามโดนยิงแพทย์สนามโดนยิงเอ้ยเอาเรื่องว่ะ มาแล้วมาแล้วแพทย์สนามมาแล้วอดทนไว้ มาแล้วมาแล้วเอ้ยโหมีแพทย์อีกหนึ่งว่ะเอ้ยเดี๋ยวเราช่วยกันคุ้มกัน ฮิวก่อนฮิวฮิว เอาเรื่องว่ะเฮ้ยฮิวยิงใส่ตัวเองได้ไหม ไม่ได้ว่ะเฮ้ย เอ้าไอ อี บี บี ล่วง อี บี พี ล่วงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝั่งมันนี่ว่ะหนีก่อนโอ้ยโอ้ย ล่วงว่ะเฮ้ยแพทย์สนามหลังเข้าหลังเข้า ระวังระวังบอหนึ่งเรียกวอสอง โอ้โหเกือบอ่ะเมื่อกี้เพื่อนเราเกือบโดนแล้วเหมือนกันอ่ะ เอ้าแล้วเราอ่ะ ปั๊มเราด้วยปั๊มเราด้วยเออมาแล้วพวกเรา หลังเข้า คุ้มกันด่วนคุ้มกันด่วนตอนนี้โดนโจมตีอย่างหนัก หิวหิวหิว หิวด่วนหิวด่วน ตอนนี้ชุลมุนชุลเกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดมา ระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยถือพวกวิ่งกันโอ้ย สนามมาคุ้มกันแล้วมาคุ้มกันแล้ว ปั๊มด่วนปั๊มด่วน ตอนนี้คุ้มกัน เอ้า ฝั่งนี้ก็ล่วงไปอีกหนึ่งฝั่งนี้ก็ล่วงไปอีกหนึ่ง รีบมาช่วยฝั่งทางนี้ด่วน โอ้โดนระเบิดกระเด็นเลย ช่วยกันคุ้มกันด่วนตอนนี้ ต้องการกำลังเสริมต้องการกำลังเสริมหูยกระโดดถีบล่วงเลย มาแล้วมาแล้วปั๊มปั๊ม เออเออเออปั๊มปั๊มปั๊มพร้อมฮิวปั๊มพร้อมฮิว เออฮิวฮิวฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวเอ้ยเฮ้ยมันมามันทะลวงเข้ามานี่ไงทะลวงเข้ามาหูเพื่อนเราเกือบล่วง อดทนไว้เพื่อน อดทนไว้ เออเรามาช่วยแล้วนาย เอาว่ะเอาอะไรไอ้ที่มึงยืนทำอะไรเนี่ย ยืนทำอะไร เออเอาเฮ้ยโหข้างหลังนี่นอนกันเป็นเบือเลย คุ้มกันโดยด่วนครับตอนนี้มาคุ้มกันแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนบุกมาอย่างรัว โดนบุกมาอย่างเยอะข้างหลังเพียบเลย พวกเรา อืออือช่วยกันช่วยกันอืออืออุ้ยอุ้ย อือ โรบินฮูดว่ะเฮ้ยโหโรบินฮูดโรบินฮูดเราใช้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยโหฝั่งนี้โดนระเบิด มองเทงไปสอง ล้มหมอนล้มหมอนนอนเสือไปสองฝั่งนี้โดนระเบิดไป มาแล้วมาแล้วแพทย์สนามมา ปั๊มด่วนปั๊มด่วนปั๊มด่วนหุยโหปั๊มอย่างไวอ่ะ เอาว่ะเฮ้ย mission นี้ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีว่ะแพทย์สนามเราเอาเรื่องว่ะ ไปครับไปครับ อะไรเนี่ยโกรธบอลเนี่ยหรืออย่าบอกเองว่าเป็นคนสร้างคืออะไรกัน นะ ให้ผมไปช่วยไหมขอเกมไม่แปลก <laughs> ไม่ได้อ่านเลย เกมอะไรวะเนี่ยสองวีระเบิดเกมแปลกๆและเล่นยากที่สุดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมหาแมปแนะนำ ให้ผมไปช่วยไหมบอกเกมไม่แปลกเอาว่ะเกมกินกล้วยคนมันไม่แปลกว่ะ <laughs> โอ้ยขึ้นไม่ได้วะเฮ้ย เออ บอกถ้ายิงธนูพี่ไกลๆฮิวแรงอ๋อ อ๋อบอสไม่แค่ถามดูเอาว่ะเฮ้ยไปครับ เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแก๊งนี้เรา เอ้ยเวฟนี้เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เฮ้ยยังอยู่กันครบเลยนี่มาเนี่ยเอาเฮ้ยทำไมมันมีมีดดาบด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย save destroy อ๋อตั้งไอ้นี่เหรอ ตั้งป้อมปืนเหรอเอ้ยฝั่งฝั่งนี้มาอีกแล้ว โหป้อมปืนบานเลยว่ะเฮ้ย เรื่องว่ะอุ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอืออืออือจุกจุกจุกโหป้อมปืนเรายิงเอาเรื่องเลยเนี่ย อืออือ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมไอ้นั่นมันมันมันบินได้วะน่ะ โอ้มันบินได้ว่ะ เฮ้ยเอาว่ะนี่มันมา Attack on Titan มานี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาฝั่งนู้นเป็นอะไรล่วงฝั่งนู้นเป็นอะไรล่วงเฮ้ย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 ฝั่งนู้นโดนฝั่งนู้นโดน โอ้ ฝั่งนู้นโดนแล้วอ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยล้มหมอนนอนเสือกันบานเลย พวกเรา แพทย์สนามมาแพทย์สนามมาช่วยแล้ว โอ้โดนบุกทุกทิศทุกทางครับตอนนี้ เอาดูมี่ดูมี่ก็ล่วงแพทย์สนาม กำลังมาช่วย นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยมึงได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตกอุ้ยโดนอะไรยิงวะเนี่ยโอ้โห โคตรแรง มาแล้วครับมาแล้วแพทย์สนามมาช่วยแพทย์สนามมาช่วย คุ้มกันดูมี่ด่วนครับตอนนี้แพทย์สนามกำลังคืบคลานเข้าไปช่วยฮิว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 โอ้โหแต่โดนบุกมาอย่างหนักหน่วงพวกเรามันบุกมาอย่างหนักหน่วง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้ยจะล่วงแล้วโอ้โหโอ้ยล่วงเลย โอ้แพทย์ แพทย์ล่วงไปไหนแล้ววะเนี่ย โหด แพทย์ล่วงครับเมื่อกี้ กำลังจะไปช่วยเพื่อนโดนบาซูก้าอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหตอนนี้โดนบุกอย่างหนักหน่วงจริง เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหแล้วฟื้นฟื้นกลางดงฟื้นกลางดง ถือพวกวิ่งหนีก่อน ถือพวกวิ่งหนีก่อนตอนนี้ไม่ไหว โหโดนบุกอย่างหนักหน่วงจริง มาฮิวแล้วฮิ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 ว มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงแล้วยิงแล้วโอ้ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยโหดมากโอ้โหไปไหนแล้วเอาว่าฮิวฮิวพวกเราช่วยกันเอาว่าสามัคคีว่าสามัคคี ไปครับแพทย์แพทย์สนามบุกบุกแพทย์สนาม เอาว่า ไปช่วยน้องดูมด่วนน้องดูมน้องดูมยังจมอยู่ในน้ำอยู่เลย น้องดูมจมในน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอดทนไว้ ทนไว้มาช่วยแล้วเออ มาครับมา โอ้เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บหนักเฮ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ยไปครับ แพทย์สนามเรา เฮ้ยผ่านไปอีกหนึ่งเวฟได้ว่ะเฮ้ยพวกเราทำได้ดีว่ะ แก๊งแพทย์สนามครับแก๊งแพทย์สนาม เขาบอกว่าเกมนี้เสร็จพี่เขาก็ไปเล่นต่อไม่ใช่เหรออะไรคือคนมันไม่แปลง อะไร โอ้หมดกันเฉลยแล้ว เกมให้หลอกให้พี่แกกลัว ชอบ react ตอนเจอผี เออ เอาว่ะ เฮ้ย อ๋อเขาบอกว่าให้คุ้มกันตรงนี้เหรอโอเครับทราบ ไปครับไปครับ มาอีกครับเวฟสี่ โอ้โหเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมีมีอะไรไม่รู้แดงๆมา อุ้ยโอ้มียิงมาจากบนฟ้าว่ะเฮ้ยโอ้นี่มันหุ่นยนต์กันดั้มโอ้โห มันมาจากไหนวะน่ะโอ้โหหุ่นยนต์มันกระโดดลงมาจากนอกโลกว่ะ โอ้โหล่วงเลยทีเดียว อุ้ยไปครับโอ้โหขอบคุณมากแพทย์สนามของเราค่อนข้างเยอะครับเรียกได้ว่า <coughs> โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโดนอะไรวะเนี่ยระเบิดควันระเบิดควัน มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาหนีด่วนหนีด่วนโดนประชิดโดนประชิด แล้วเราแล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เป้าเราอยู่ไหนวะเนี่ยเป้าหายเป้าหาย เป้าหายนี่ก่อนเป้าหายไปไหนวะเนี่ย เป้าอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วโอ้โหเอ้ยหาเป้าไม่เจอ โอ้ฝั่งนู้นก็โดนหุยมันโหดจริงว่ะนี่ว่ะ คาโก้คาโก้ คาโก้เอาขี่ยิงฮิวไม่ถึง ฮิวไม่โดน คาโก้มาฮิวก่อนเร็ว เออฮิวก่อนฮิว เฮ้ยใครวะน่ะ เออวิ่งพลาดเลยวะเนี่ย ฮิวเอ้าฮิวไม่โดนมันฮิวมันยากจังวะเออ ฮิวแล้วฮิวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนใครยิงโดนใครยิงไม่รู้โอ้ยโอ้ย เออฮิวก่อน ฮิว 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 ฮิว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 เฮ้ยเฮ้ยระเบิดมาระเบิดมาระเบิดโอ้หนีเร็ว โอ้ย เออเอาว่ะ โอ้ เฮ้ยเอาว่ะตอนนี้สถานการณ์เริ่มเริ่มคลี่คลายครับเฮ้ยโหดูมโดนดูม ดูมดูมดูมเจ็บหนักดูมเจ็บหนักดูมเจ็บหนักหิวด่วนหิวด่วน หิวด่วนหิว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  เออเออมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วกองกำลังสนับสนุน เออเอาว่ะกองกำลังสนับสนุนเราใช้ได้เลยว่ะ ไอหุ่นยนต์ตัวตะกี้มันไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ที่มันยิงเราอะโอ้โหอย่างเจ็บ เออเฮ้ยแก๊งแพทย์สนามเราใช้ได้เลย มันมาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ชื่ออะไรในเกมโรบอกโอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงยับเลย แพทย์สนามเราต้องสู้ อือเอาติดติด อือเอาติดอีกแล้ว เออ เออเอายิงโดนกันเองยิงโดนเองเอ้ยเวฟสี่ก็ผ่านแล้วว่ะเฮ้ยพวกเราถือว่าใช้ได้ว่ะ แก๊งแพทย์สนามของเรา เอาเรื่อง อันนี้เขาโหวตอะไรอ่ะ กล้วยกินคน <laughs> มีกล้วยกินคนเนี่ย เกมนี้เป็นแนวทหาร เอ้ยแต่สนุกดีเหมือนกันนะ เป็นเขาเขาเรียกอะไรนะ ช่วยกันกันบ้านใช่ไหม แต่ประเด็นคือแล้วมันต้องไปสร้างพวกอันนี้ไหม อันเนี้ยทำไมไม่มีใครสร้างเลย อ๋อ มันไม่ได้สร้าง มันเอาไว้ซื้อของนี่เองโธ่เอ้ย ผมก็นึกว่าไว้สร้าง อันนี้อะไรวะเนี่ย เอาพุทอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้มันเอาไว้ modify เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห ตกใจ Dark Age วิเดินมาดุมๆ อ๋อ แล้วมันเอาตังค์ที่ไหนไปสร้างวะเนี่ย เอาว่า Speedy Soldier ทหารจะเร็วขึ้นงี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อุ้ยหูย หูมาถึงก็ล่วงเลยอุ้ยมันวิ่งไวจริง วิ่งไวจริง วิ่งไวจริง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างนัว อย่างนัว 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 โอ้โห ขนาดฮิวแล้วนะ ยัง ยังล่วงอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห รัวจัด รัวจัด โอ้ย เฮ้ย ตก ตก โอ้โห โดนประชิด โอ้โห ล่วง โอ้โดนประชิดแล้ว โอ้ ชีพจรหยุดเต้น หมอ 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 เออ หมอ โอ้โห หมอ โอ้ย ยิงกันเละเทะไปหมดแล้ว เฮ้ย เยเกอร์ เยเกอร์ ฟันด่วน เยเกอร์ เอา เอา ตก ตก เอา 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 ตกมานอกกำแพง เข้าไงวะเนี่ย เอากลับไม่ได้ เอาสวยแล้ว เฮ้ย เอา เอา โดนจ่อยิงข้างนอก ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย หนีเร็ว หนีเร็ว จุก จุกก่อน จุก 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 โอ้โห ข้างในตายกันเป็นเบือ จุก จุก โอ้โห มองเท่ง เรียบร้อยครับผม เออ ดี เอ็น เราผ่านพ้นไปได้สี่เวฟ ถือว่าพวกเราทำได้ดี กับภารกิจนี้ แต่เราก็ยื้อไว้ไม่ได้ เพราะว่าทหารมันโหดซะเหลือเกิน โอ้ เอาว่ะ